เอาไปดูกันต่อ
ครับ
ก่อนเริ่มผมทิ้งท้ายว่านักร้องคนไหนมีเท้าเยอะที่สุดเดี๋ยวไปดูรันสอง
โอ้โหตายเลยเขาให้ไปอันดูเกมเลยนะมึง
มีการทิ้งทวนอย่างนี้ด้วย
เอา
ออกแล้วครับผม
เลย
มาดูครับรันแรกเสมอกันมาครับ0-7 โอ้โห
เอาแล้ว
ผมว่านำหรือตามมา ผมว่าสูสีอ่ะ
ผมดูแล้วผมว่าตาม
ทัศนะพี่ปุ๊กว่าไงฮะ
ผมว่าเต็กตามได้ดีมากบีติด
ผมว่าตามดีนะแบบนี้
ครับ
ปกติเราบี้ไม่ติดนะครับ
ก็ถ้าจะบี้ให้ติดก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะฮะจับไว้
สำหรับผมเนี่ยผมว่ามันสูสีคู่ขี้มาก ผมให้คุณติ๊กนิดๆนะครับว่าดูจากการนำแต่นิดเดียวนะผมว่าแค่ถ้าจะเกินก็คือประมาณ 0.5 ผมว่านะอันนี้ตามทัศนคติผม
ส่วนผมนะผมมองว่าคุณติ๊กนะฮะร้องเพลงลูกค้างคาวเพราะมากเลย
สุดยอดเลยนะฮะ
อ้าวเสมอกัน sudden death
เป็นไงบอกแล้ว
เดี๋ยวขึ้นคะแนนค้างไว้ก่อนนะครับจะเห็นว่า run ที่2เนี่ยคุณติ๊กชนะ 7.5 ต่อ 7 แต่ว่าการตัดสินจากคณะกรรมการเนี่ยถ้าเฉือนกันแค่จุด5เขาจะให้ sudden death
ให้
ก็คือมันนิดเดียวก็ sudden death ครับ sudden death ครับ
เรียกว่าแตกต่างแบบไม่มีนัยสำคัญ
ครับ
กี่รอบมาครับเดียวรอบเดียว
รอบเดียวฮะในรอบ 32 คน รอบ 16 คน รอบ 8 คนจะ sudden death ได้ครั้งเดียว
ครับ
ส่วนรอบรองชนะเลิศจะ sudden death ได้ 2 ครั้ง และรอบชิงชนะเลิศสำคัญมากนะฮะ
ครับ
sudden death ได้ไม่จำกัดฮะ
ครับ
สนามก่อนนี่แม่งนอก sudden